สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แนวทางในงวดประจำวันที่1ธันวาคมพศ2564นี้นะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับตัวเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลักหน่วยบนนะคะบวกหลัก10ล่าง2ครั้งนะคะบวก1คงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักหน่วยบนนะคะเลข5 5บวก7นะคะ12 12บวก7นะคะ19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1คงที่นะคะได้10และเลข0จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก90สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก90เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมจ้ะเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะเลข9นะคะและเลข0นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก90นะคะในงวดนี้การคำนวณ เลขเด่นวิ่งล่างเข้าตรงๆนะคะท่านผู้ชมเต็มๆเลยนะคะ ออก90นะคะท่านผู้ชมเรามารับชมกันต่อนะคะหลักหน่วยบนเลข5นะคะ5บวก9 14 14บวก9 23 23ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1คงที่ก็ได้4นะคะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก83สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก83เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะท่านผู้ชม เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว83นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยบนนะคะเลข1 1บวก8ได้9 9บวก8นะคะ17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1คงที่ได้8จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก38สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ38เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะท่านผู้ชมเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว 8สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนนะคะเลข2 2บวก3นะคะได้5 5บวก3นะคะได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1คงที่นะคะได้9จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก95สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก95เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะท่านผู้ชมเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก95เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนนะคะเลข7 7บวก9นะคะ16 16บวก9 25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1คงที่นะคะได้6จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ57เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก57นะคะ57นี้คืองวดประจำวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างในงวดนี้นะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่1ธันวาคมพศ2564นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณของเราในวันนี้นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยบนนะคะเลข1 1บวก5ได้6 6บวก5นะคะ11 11ได้เลขเด่น1นะคะท่านผู้ชม1บวก1คงที่นะคะได้2จะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างของเรานะคะท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่1ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมจะขออีกครั้งนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดประจำวันที่1ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ